Incoterms สองพันยี่สิบ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเงื่อนไขการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศค่ะ เทอมนี้จะเป็น Term DAP ค่ะ Delivered at Place ค่ะ ซึ่งจะมีวงเล็บต่อท้ายด้วยนะคะ จะพูดถึงในเรื่องของ place of destination ค่ะ เป็นการระบุสถานที่ปลายทางนั่นเองค่ะ เรามาดูเงื่อนไขระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายกันนะคะ ว่าเงื่อนไขในการส่งมอบระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนั้นมีอะไรบ้างนะคะ มาดูฝั่งผู้ขายก่อนเลยค่ะ ในจุดแรกในจุดของ Delivery Point นะคะ ผู้ขายก็จะมีการส่งมอบสินค้าณสถานที่ปลายทางที่ตกลงกันไว้กับผู้ซื้อนะคะ แต่จะไม่ได้ขนสินค้าลงจากยานพาหนะให้นะคะ ส่วนในเรื่องของตัว Custom Clearance นะคะ ผู้ขายก็จะดำเนินพิธีการในเรื่องของการส่งออกนะคะ รวมทั้งชำระค่าภาษีอากรนะคะ ค่าภาระอื่นๆ เพื่อการส่งออกด้วยนะคะ ในเรื่องของต้นทุนฝั่งผู้ขายนะคะ ผู้ขายก็จะจ่ายค่าขนส่งตั้งแต่ต้นทางนะคะ จนถึงปลายทางตามที่ผู้ซื้อกำหนดนั่นเองค่ะ ซึ่งจะไม่รวมค่าโหลดสินค้าลงจากยานพาหนะนะคะ ถัดมานะคะในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ผู้ขายก็จะรับภาระในเรื่องความเสี่ยงทั้งหมดนะคะ จนกระทั่งสินค้านั้นถึงปลายทางตามผู้ซื้อที่กำหนดนั่นเองค่ะ แล้วฝั่งผู้ซื้อล่ะนะคะ มีเงื่อนไขความรับผิดชอบอย่างไรบ้างนะคะ ฝั่งผู้ซื้อในจุด Delivery Point นะคะ ผู้ซื้อก็จะรับมอบสินค้าณสถานที่ปลายทางตามที่กำหนดนะคะ และผู้ซื้อยังต้องขนสินค้าลงจากยานพาหนะด้วยตนเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ Custom Clearance นะคะ ผู้ซื้อก็จะดำเนินพิธีการขาเข้าเองนะคะ ชำระค่าอากร ชำระค่าภาระอื่นๆ เพื่อการนำเข้านะคะ ต้นทุนฝั่งผู้ซื้อนะคะ ก็จะเกิดต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนถ่ายสินค้าลงจากยานพาหนะนะคะ จากการรับมอบสินค้านะคะ เมื่อสินค้านั้นถึงสถานที่ปลายทางเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ความเสี่ยงฝั่งผู้ซื้อจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต่อเมื่อนะคะได้รับสินค้านะคะจากสถานที่ปลายทางนะคะ หรือจุดส่งมอบสินค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ อี พี ถัดไปนะคะจะพูดถึงเทอมตัวสุดท้ายก็คือ Term DDP ค่ะ Term DDP นี้มีเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้าอย่างไร แล้วผู้ซื้อกับผู้ขายใครมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอย่างไรบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ ชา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 
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-Serve Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ